สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Ranger Wildtrak ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ หรือว่าเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมกับแรงม้าถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ตอนนี้เรามาเริ่มชมจากทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ กระจังหน้าสีที่เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak ตัวนี้จะเป็นสีกาไฟ เป็นสีได้ให้ความหรูหราดูแล้วสบายตาสำหรับรถยนต์ในสีส้มกับกระจังหน้าสีกาไฟ ต่อไปจะเป็นไฟ ไฟของเรามี Daytime Running Light มาพร้อมกับตัวไฟ Bi แอล อี ดี ซึ่งให้ความสว่างมากขึ้นในเวลาขับขี่ในตอนกลางคืน อีกทั้งยังมีไฟตัดหมอก เพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่ในกลางคืนมากขึ้น ตัวนี้เรามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึง หก จุด พร้อมกับเรดาร์ตรวจจับ คน สิ่งของ เพื่อทำการเบรกอัตโนมัติในตัวรถยนต์ Ranger Wildtrak ในตัวท็อปตัวนี้ เดี๋ยวเราต่อไปเรามาดูกันที่ด้านข้างเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง เริ่มจากล้อแม็กเลย ตัว Ranger Wildtrak ตัวนี้เป็นล้อแม็ก สิบแปด นิ้วลายใหม่ ที่ทาง Ford ให้มา พร้อมกับยาง Bridgestone สองหกห้าหกสิบ ยังดูทางด้านข้างนะครับ ยังมีครอบแก้มที่เป็นสัญลักษณ์ของ Bi-Turbo ทำให้รู้ว่าตัวนี้คือตัวท็อปของ Ranger Wildtrak พร้อมกับกระจกโครเมียม สีกาไฟเหมือนเดิม ไม่ได้เป็นโครเมียมเงินเหมือน เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ดูด้านบนของเรานะครับ มีราวหลังคา ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ใช่ชุดแต่งที่ทำมาให้แบบเพื่อสวยงามอย่างเดียว สามารถใช้งานยึดแบล็กได้จริง ตัวนี้มาพร้อมกับ กุญแจแบบคีย์เลสสามารถเปิดประตูได้เพียงพกกุญแจอยู่ที่ตัวเท่านั้น มาดูทางด้านหลังนะครับ มาด้วย sport bar ตัวนี้เป็นตัวเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลย ซึ่งในรุ่นอื่นไม่มี ตัวนี้เป็นของแท้ติดมาจากศูนย์ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มไม่ต้องไปใส่ roll bar อะไรทั้งสิ้น เรามาดูตรงนี้เลยนะครับ สัญลักษณ์ สี่คูณสี่ ซึ่งแน่นอนสำหรับรถยนต์คันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบพาร์ทไทม์ สามารถขับขี่ออฟโรดลุยได้ ทุกสถานการณ์ไม่มีติดขัดแน่นอน ทางด้านหลังนะครับ เรายังมีกันชนท้ายซึ่งมีเซ็นเซอร์มาให้อีก สี่ จุด สามารถแจ้งเตือนขณะถอยหลัง และยังมีกล้องมองหลังกล้องถอย ซึ่งกล้องตัวนี้ มีเส้น เพื่อดูตัวต่อลากพ่วงเวลาเลี้ยว ดูองศาการเลี้ยวของตัวต่อพ่วง ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีฝาท้ายแบบ Easy Lift Gate โดยมีเหล็ก Torsion Bar เป็นตัวช่วย สามารถลดน้ำหนักของฝาท้ายได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ จบการแนะนำตัวรถของ Ranger Wildtrak Bi-Turbo เพียงเท่านี้นะครับ ในคราวหน้าเราจะพบกับรุ่นต่อไปหรือยังไงอีกที รบกวนกดติดตามที่เพจของเราได้ เร็วๆนี้ครับ ขอบคุณครับ